เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นสำหรับภาพครอบครัวสามคนพ่อแม่และลูกน้อยในครรภ์ของว่าที่คุณพ่อคุณแม่คนใหม่ เป๊กเปรมณัชและนิวนภัสสรที่ถือโอกาสช่วงหยุดยาววันแม่บินไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของนิวที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับพาลูกในครรภ์วัยสี่เดือนไปเที่ยวพักผ่อนแบบชิลๆที่อ่างแก้วซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่งานนี้สาวนิวไม่พลาดชวนคุณพ่อเป๊กและลูกน้อยในครรภ์ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันและแคปชั่นระบุว่าความสุขจากอีกหนึ่งหัวใจในวัยสี่เดือนซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจรัวๆหัวข้อแนะนำนางเอกช่องดังแง้มแพลนวิวาหนุ่มนอกวงการงานแต่งเรียบๆไม่มีทีม แชร์ว่อนโซเชียลลิซ่าเฟรเดริกเป็นอะไรกันให้ภาพมันฟ้อง ชาวเน็ตสงสาระอันโบยอนเหตุเจิมระสุมรุมเร้าเพราะเดทจีซูแบล็คพิงค์อุ๊ยยังไง ดาราสาวกับตีหน้าหล่อเปิดตัวแฟนใหม่หรือเปล่า วงในเผยหนุ่มคนคุยแอปทักษะออนคือใครกันแน่